สวัสดีมิตรรักแฟน jujutsu kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการสรุปกิจกรรมที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะว่า มีฟังก์ชันอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็มี อันไหนที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะอ่ะแล้วก็มันจะมีบางอันที่เป็นการแก้บั๊กอันนั้นคือผมก็ไม่รู้นะว่ามันเยอะมากขนาดไหนแต่ว่าอันที่ผมเห็นเท่าที่ผมจำได้นะคือมีอันนึงมันเป็นอันแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากดตรงตัวละครแล้วก็
僕は最強だからな。
Spirit Contact อันเนี้ยแล้วเรากดไปทางขวาเนี่ยหรือไปทางซ้ายมันจะไม่ติดก่อนหน้านี้นะก่อนที่เขาจะอัปเดตมันจะไม่ติดแต่ว่าเนี่ยคือสามารถอ่ะกดแล้วสามารถติดได้แล้วตอนก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีให้กดซ้ายขวาแหละแต่ว่ามันไม่ติด
僕についてくれば結構面白いもの見れると思うよ。
<laughs> มันกดแล้วมันอยู่กับที่อ่ะอันนี้คือสามารถกดแล้วไปได้แล้วปกติอ่ะนี่คือถือว่าแก้ละถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันแต่ว่าเขาก็ยังแก้ให้ก็ยังถือว่าดีอ่ะมาถัดไปเป็นทางด้านของกิจกรรม Arena ที่อัพมาใหม่ก็คือจะเป็นทางด้านของ Elite Showdown อันนี้ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มในอีก1วัน15ชั่วโมงก็ เดี๋ยวนะผมขอดูวันก่อนวันนี้มันวัน 13 ใช่ไหม14น่าจะเริ่มประมาณวันที่15ตอน 11 โมงน่าจะประมาณนั้นนะประมาณนะโดยประมาณอ่ะกิจกรรมเนี่ยซึ่งผมก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันเล่นยังไงแต่ว่ามันจะมีให้ทำการจับทีมอ่ะหาทีมก่อนซึ่งมันสามารถทำทีมได้หมด3คนด้วยกันนะอ่ะอันนี้เป็นคนในเซิร์ฟผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเอาคน ต่างเซิร์ฟมาได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นทางด้านของ X Server อ่ะมันรวมกับของหลายเซิร์ฟแล้วก็เวลาผมกดดูเนี่ยมันจะมีให้ชวนของเซิร์ฟอื่นด้วย ของเซิร์ฟอื่นอ่ะเนี่ยจะมีของเซิร์ฟอื่นด้วยที่สามารถชวนได้เพราะว่าผมเห็น เทรส trust หรือ test อย่างกับไอ้บาร์บอสบาร์บ็อกอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะผมเห็น2คนนี้อยู่ใน ให้กดชวนแต่ว่ามันก็กดชวนแล้วมันก็ไม่เห็นมีใครมา <laughs> ก็เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยฟอร์มทีมอีกทีนึงแล้วกันนะก็เอาเป็นทีมประมาณนี้ก่อนหลักๆเลยคือทีมอ่ะมันสามารถเล่นได้หมด3ทีมด้วยกันนะแล้วก็น่าจะเป็นการ ให้ตีเป็น arena 3คนเหมือนกับอันนี้ เหมือนกับอันนี้ เหมือนไอเกนแมทอันนี้น่าจะนะอันนี้คือน่าจะก็คือให้หา3ทีมก็คือเหมือนของ3คนนั่นแหละเราหา3คนแล้วแต่ละคนเนี่ยก็เป็นทีมของตัวเองอย่างละ1ทีมก็แล้วแต่หัวตี้แล้วแต่หัวหน้าทีมว่าจะให้จัด ใครอยู่ตำแหน่งไหนก็น่าจะสู้ชนะ2ใน3อันนี้คือน่าจะนะผมบอกก่อนว่าน่าจะเดี๋ยวตอนกิจกรรมมันมาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำการดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนอะแต่ว่าหลักๆเนี่ยตอนนี้มีเวลาอีกประมาณ2วันมันให้หาทีมประมาณ2วันแล้วกันอะพยายามหาทีมหาคนที่เก่งๆไว้แล้วกันนะมันจะได้ ให้ได้อันดับดีๆอะมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของรางวัลกันก่อนนะ ของรางวัลก็ เอาเป็น season ก่อนอะอันนี้ของรางวัล season ถ้าเป็น master ที่1เนี่ยมันจะได้เป็นทางด้านของอันนี้ซึ่งมันคือ Cursed Object ชิ้นใหม่ที่เข้ามาอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งอะจะได้เนี่ยเป็น Cursed Object ชิ้นใหม่เนี่ยfor Jewel เนี่ย100เอ้ย200เศษอะอันดับ1เนี่ยได้200เศษด้วยกันนะแล้วก็เป็นทางด้านของเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นต้องบอกว่าเป็น Cursed Object สีส้มสีส้มบวกแล้วกันนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบวิวับ อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าสีส้มธรรมดาผมจะเรียกว่าสีส้มแล้วกันนี่คือเป็นส้มพัดนะมันจะเป็นส้มแบบวิวับก็คืออีกขั้นหนึ่งเข้าไปอีกมันจะต้องใช้เยอะหน่อยในการ ปลดแล้วก็เยอะหน่อยในการ อัพขั้นมันจะเยอะกว่าสีส้มธรรมดาอ่ะแล้วก็แบบนี้เป็นกล่องเป็นกล่องไอหินนั่นเอาไว้อัปเกรดอ่ะอันนี้คือจะเป็นการสุ่มนะได้มา20กล่องก็เนี่ยสุ่มแล้วจะมีโอกาสออกพวกนี้อ่ะแล้วก็นี่เป็นเหรียญ arena เหรียญ point เอ๊ะหรือว่าเหรียญกิลวะนี้ ผมไม่แน่ใจว่านี่มันเหรียญ shop guild หรือเหรียญอะไรหน้านี้นั่นแหละช่างมันอ่ะเป็นเหรียญนี้ 10,000 เหรียญแล้วก็เป็นหน้าของกรอบ DY Cloud นี้ อันนี้น่าจะได้ถึง10คนนะนี้อ่ะ10คนเลยได้กรอบเดียวกันเลยเป๊ะๆเลยแล้วก็ของรางวัลก็ลดหลั่นลงมาแล้วกันจากอันดับ1นะก็จากเนี้ย อันเนี้ยมันปลดตอน100ชิ้นนะมันปลดตอน100ชิ้นเท่ากับว่าใครที่ขึ้นมาถึง master ได้เนี่ยน่าจะปลดได้ทุกคนคนละ1อันนี่ประมาณนี้แล้วก็ จากเดี๋ยวเราไปดูตอนนู้นดีกว่าอ่ะของรางวัลจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ของรางวัลรายวันอาจจะมีประมาณนี้โอ้ถ้าเป็น master จะได้เป็นอันนี้ของให้ความ ของให้ค่าความสัมพันธ์อ่ะมันได้30แต้มนี่เป็นรายวันนะก็ถือว่าดีอยู่นะได้เยอะอยู่ มาแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้รางวัลน่าจะเป็นครั้งแรกนะ first rate โบนัสขั้น V อ่ะอันนี้คือของรางวัลขั้นแรกขั้นแรกที่เราขึ้นไปถึงอ่ะขึ้นถึง master ขั้นแรกเนี่ยจะได้อันนี้ อันนี้สามารถเลือกได้เลย2ชิ้นอ่ะได้ กล่องละ1ชิ้นได้2กล่องเท่ากับว่าเลือกได้2ชิ้นอ่ะแล้วก็อันนี้ได้ มากาธามะอันนี้อีก20ชิ้นไว้สุ่ม Cursed Object อ่ะและอันนี้ก็อันนี้เป็น random นะ random อันนี้จะเป็น random ก็จะมีโอกาสออกพวกนี้ถ้าผมว่าถ้าออกอันเนี้ย1ชิ้นเนี่ยมันก็คุ้มมากแล้วนะเนี่ยสีทองเนี่ยหรือไม่ก็ออกสีม่วงก็ได้นะหรือออกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็มีมูลค่าอันละ400เพชรส่วนไอ้พวกเนี้ยผมว่าถ้าเป็นCursed Seal สีม่วงกับ Cursed Seal สีทองเนี่ยอันนี้คุ้มกว่าแต่ว่านั่นแหละมันเป็นของฟรียังไงก็ได้เอาไปเถอะอ่ะโอเคอันนี้เป็นกิจกรรมElite Showdown ประมาณนี้แล้วก็ของที่อัปเดตเข้ามาอย่างที่บอกไปว่ามันจะมี Curse Object อัปเดตเข้ามาซึ่งมันมีทั้งหมด3ชิ้นนะถ้าจำไม่ผิด หรือ4ชิ้นวะ4ชิ้นดิมี4ชิ้นนี่มีอันนี้อีกอันนึงอันนี้อีกอันนึงอ่ะมา เดี๋ยวนะผมขอเช็คอีกรอบนึงนะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้กระดิ่งไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเสื้ออันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้เป็นอันเก่าแล้วนี่อันเก่าอ่ะจะมี4ชิ้นที่อัพเข้ามานะจะเป็นอันนี้หน้ากาก มาอ่านว่าอะไรวะฮันยะมาร์ทเหรอทำไมมันมีตัว N 2ตัวอ่ะอ่านมานี่กันยันฮันมะยาร์ฮันอะไรวะฮันนยะมาร์ทน่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะเอฟเฟกของอันนี้ก็คือเมื่อเริ่ม battle เนี่ยจะเพิ่มความแม่นยำให้กับเพื่อนของเราทุกคน 2% อันนี้คือเลเวล3อันนี้คือ3ดาว ถ้า4ดาวก็เป็น 3% แล้วก็5ดาวก็เป็น5% อ่ะประมาณนี้ อันเนี้ยมันจะเป็นสีทองมันจะเป็นสีส้มธรรมดาเห็นไหมมันจะไม่มีวิวับแล้วก็ใช้ของปลดแค่50ในการปลด ถ้าเป็นสีส้มพัดอย่างที่ผมบอกเนี่ยอาจจะเป็นอันนี้ มันจะเป็นแบบวิวับวิวับหน่อยแล้วก็ใช้100ในการปลดนะอ่ะแล้วก็การอัพดาวเนี่ยถ้าเราอัพ1จาก0ดาวไป1ดาวเนี่ยไม่ต้องใช้ ไอเทมซ้ำจาก 1 ดาวไป 2 ดาวก็ไม่ต้องใช้ไอเทมซ้ำจาก 2 ดาวไป 3 ดาวต้องใช้ไอเทมซ้ำถ้าเป็นของวิบวับเนี่ยใช้ 100 เศษ แต่ถ้าเป็นอันธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าจะไม่ผิดนะใช้ 50 เศษจาก 2 ไป 3 นะใช้ 50 เศษ แล้วก็จาก 3 ไป 4 ก็ใช้ 100 เศษขึ้นไปอ่ะประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยถ้าจาก 3 ไป 4 ผมว่าน่าจะใช้ 150 ถึง 200 อ่ะประมาณนั้น โดยประมาณนะ เพราะยังไม่มีอัพเหมือนกันอ่ะ โอเค อันนี้จะเป็นชิ้นแรกที่มา วิธีการหาอันนี้ก็มันบอกจากอีเวนต์ก็แปลว่ายังไม่ได้มาหน้านี้โอเค แล้วก็เป็นทางด้านของอันนี้Skeleton Staff นี่เป็นกระทากระดูกนะ ก็ใน PVE เนี่ยก็คือในโหมดต่างๆ ยกเว้นการตีกับคนเนี่ยการยกเว้นการตีกับคน มันจะลด dodge ลดหลบหลีกของศัตรูอ่ะ2%ถ้าเป็น 3 ดาว ถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยลด 3%แล้วก็ถ้าเป็น 5 ดาวลด 5%นั่นเองนะอ่ะอันนี้ประมาณนี้ วิธีการหาก็อีเวนต์เหมือนกันน่าจะยังไม่มา ผมว่ามันน่าจะมาพร้อมกับไอเนี่ยไอ ฮันนยะมาร์ทเนี่ย อันนี้เป็นขั้นธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นสีส้มธรรมดาเหมือนกันอ่ะถัดไปจะเป็นทางด้านของ อันนี้เป็นส้มพัดเหมือนกัน อันนี้เป็นส้มพัดเหมือนกับอันนี้ไอจีเวลนี้อ่ะ อันนี้มันอ่านอะไรวะ F เหรอ EBB อ่านว่าอะไรวะ <laughs> EBB G w เนี่ยไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไร F เหรอ F B F อะไรสักอย่างอ่ะประมาณเนี้ย เอฟเฟกของนี้คือมันจะได้รับชายบิสไม่ใช่ได้รับเอฟเฟกต้องบอกว่ากิจกรรมชายบิสซิ่งเนี่ยทุกๆ1เลเวลเนี่ยมันจะได้รับ HP 30 หน่วย สูงสุดคือ 400 เลเวลอ่ะแล้วก็ถ้าเป็น4ดาวเนี่ยมันจะได้เป็นสูงสุด 700 แล้วก็อันนี้ได้รับ 35 แล้วก็เป็น 5 ดาวเป็น 1,000 เลเวลแล้วก็ได้รับ 50 อ่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นคู่กันเป็น 4G w กับ EBB G w อ่ะถ้าเป็น 3 ดาวทั้งคู่เนี่ย3ดาวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้อง 3 ดาวทั้งคู่หรือเปล่าอ่ะ กรณีที่เป็น 3 ดาวเนี่ยก็คือใน PVP เนี่ยเพื่อนฮีโร่เราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ crit resist 4%ก็คือการ crit 4%ถ้าเป็น 4 ดาวได้ 4%เหมือนกันอ้าว อ้าวเหมือนกันทุกอันเลยนี่หว่า bug ป่ะเนี่ยทำไมมันเป็น4% เลยทุกอันเนี่ยอะตีเป็นเนี่ยได้ 4%ทุกอันนะเป็น set effect วันอะแปลว่าปลดแค่ 3 ดาวก็น่าจะได้เอฟเฟกครบเอ้ยมันได้อย่างละ4ดิน่าจะได้ขั้นละ 4%หรือเปล่า ก็คือถ้าเป็น 3 ดาวทั้งคู่เนี่ยได้ 4%ถ้าเป็น 4 ดาวได้อีก 4%ถ้าเป็น 5 ดาวได้อีก 4%น่าจะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้ามันได้แค่ 4%ทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้แค่ 4%เนี่ยมันก็แปลกๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าได้ขั้นละ 4%เนี่ยอันนี้ยังพอ get อยู่ยังพอได้อยู่อะขอตีเป็นประมาณนั้นละกันขั้นละ 4% อ่ะ ส่วนวิธีการหาอันนี้มันยังอยู่ใน Edit Showdown อยู่แต่ว่าผมว่ามันน่าจะ สลับกันกับไอ้ 4G Well อันนี้ของรางวัลน่าจะสลับกันแบบสมมติรอบเนี้ยเป็น 4G Well รอบหน้าก็เป็น EBB G Well ประมาณนี้น่าจะสลับกัน2อันนี้นะอันนี้คือวิธีการหานะ โอเคถัดไปเป็นทางด้านของ 4G Well บ้าง อันนี้ก็คือEdit Showdown เนี่ยก็คือไอกิจกรรมที่หามันเมื่อกี้เนี่ยอ่ะถ้าเราชนะ 1 ครั้งเนี่ยมันจะได้รับ Attack 8 หน่วย ซึ่งสูงสุดคือ 200 win อ่ะถ้าเป็น 4 ดาวก็สูงสุด 300 ได้ 11 แล้วก็เป็น 5 ดาวก็คือสูงสุด 400 ได้ 16 ต่อหน่วยนะต่ออันอ่ะก็ 400คูณ16 ก็นั่นแหละคือสูงสุดที่มันจะได้อ่ะส่วน Effect Set ก็เหมือนกันเลยเป็นคีย์ดีซีอะไรเหมือนกันเพราะมันเป็นเซตเดียวกันอ่ะวิธีการหาก็อย่างที่บอกไปว่าจาก Edit Showdown อันนี้นี่อันนี้ 200 อันอ่ะก็ถือว่าเป็นการหาฟรีได้อยู่นะอันนี้ โอเคอันนี้มี 1 2 3 4 4 ชิ้นแล้วเนาะที่มันเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมขอนึกก่อนมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะมีแค่นี้เพราะว่าตามหัวข้อกิจกรรมมันบอกว่ามีแค่ 2 อันใช่ไหมไอกิจกรรมมาร์ทอันนี้ก็ยังไม่มานะ อันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมไว้หาอันนี้ก็ได้นะ หาเนี่ย ไอเนี่ย หรือไม่ก็อันนี้กับอันนี้อาจจะมาเป็นกิจกรรมในครั้งหน้าประมาณนี้ส่วนว่าไอ้2ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นหาจากกิจกรรม Edit Showdown อย่างเดียวส่วนอันอื่นไม่แน่ใจว่าจะหาจากไหนได้นะส่วนไอ้3อันนี้ก็ ผมว่ามันต้องเติมอย่างเดียว3ชิ้นเนี่ยยังไงก็น่าจะต้องเติมอย่างเดียวสีทองเนี่ยน่าจะต้องเติมอย่างเดียวน่าจะหาฟรีไม่ได้นะส่วนตัวแล้วผมก็มีเนี่ยขั้นมี2ดาวนะ2ดาวนี่คือยังไม่ได้อัพขั้นนะเพราะว่าจาก0ไป1ไม่ต้องใช้จาก1ไป2ก็ไม่ต้องใช้เศษ ก็คือจะอัพจาก3จาก2มา3เนี่ยถึงจะใช้เศษเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีแค่100เศษอันเดียวประมาณนี้อ่ะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วแล้วก็วันนี้ผมมาดูอันนี้อีกอันนึง <laughs> ไอ้คุณทัสหรือทัสนะเดี๋ยวนะ เนี่ย ทัสใช่ไหมทัสเมื่อวานตอนที่ผมมาดูเมื่อวานตอนที่อัดคลิปอะไรให้ดูกันใช่ไหม อาจารย์โกโจเนี่ยผมบอกว่าเป็นแค่5ดาวใช่ไหมแล้วก็เหลืออีก2ช่องที่เขายังไม่ปลด <laughs> แต่พอผมมาดูวันนี้ปุ๊บแม่งปลดหมดเลย <laughs> แม่งปลดอีก2ช่องที่เหลือแล้วเท่ากับว่าเขาจัดไปวันเนี้ยจัดไปอีก4ตัวนะของอาจารย์โกโจนะอันนี้คือสุดแล้วนะอันนี้คืออาจารย์โกโจสุดแล้วก็คือไม่มีให้ปลดแล้ว <laughs> สุดแล้วอ่ะแล้วก็ยูตะอันนี้ก็สุดแล้ว โคโจนักเรียนอันนี้ก็สุดแล้วซูคุนะอันนี้ยังไม่สุดเกโทอันนี้ยังไม่สุดโอเคแล้วก็มีโทจิก็ยังไม่สุดเหมือนกันนะก็ไม่แน่เดี๋ยวผมว่ารอบหน้าเขาก็น่าจะจัดให้มันสุดเลยนะแต่ว่ารอบนี้ผมว่าโอ้โหตอนแรกเห็นแบบ5ดาวก็ถือว่าผวาแล้วนะยังไม่ปลดอันนี้สุดก็ผวาแล้วแต่ว่านี่คือผวากว่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ได้5ดาวนะอาจารย์โกโจเนี่ยเดี๋ยว5ดาวแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วกันเพราะว่าจากที่ผมคำนวณทุกๆอย่างเนี่ย จากที่ผมคำนวณทุกอย่างนะจากการเติมจากอะไรด้วยผมต้องทำ ความสัมพันธ์ ผมต้องทำไอเนี้ยค่าความสัมพันธ์ของอาจารย์โกโจเนี่ยให้เลเวล10เพื่อเอา20เศษตรงนี้ด้วยอ่ะถ้าผมทำถึง20เศษตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมสามารถมีอาจารย์โกโจทั้งหมด4ตัวละครเพื่อมาทำเป็น5ดาวได้ซึ่งถ้าผมทำเป็น5ดาวเนี่ย speed ผมจะเยอะกว่าเขา speed ผมตอนเนี้ย 4 ดาวอยู่ที่ประมาณนี้นะ ถ้าทำเป็น 5 ดาวผมจะขึ้นเป็น 5,041 แล้วก็ของเขาเนี่ยปลดเป็นเลเวล 290 กว่าๆแล้วเขาได้อีก speed อีกนิดนึงอ่ะ ถ้าผมปลดเป็น 5 ดาวเนี่ย speed ผมจะอยู่ 2,040 เอ้ย 5,041 แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยของเขาเนี่ย 5 ดาวเลเวล 294 เขาอยู่ที่ 5,024 ซึ่งน้อยกว่าผมที่จะปลด 5 ดาวถ้าว่าถ้าผมปลด 5 ดาวเนี่ย ผมก็สามารถ speed เยอะเขาได้ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า skill ใบมันจะติดตัวไหนอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าต่อให้ 5 ดาวก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่การันตีว่าจะชนะ 100% ประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้เขามาตีผมอยู่อันนี้คือตอนเย็นเลยนะ เขามาตีผม มาตี 4 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง ชนะ 2 ครั้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้คือทีมเดิมผมเลยนะเป๊ะๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นไง อันนี้รอบที่เขาชนะนะ เขาอยู่ทางซ้ายเขาอยู่ทางซ้าย อันนี้รอบที่เขาชนะผม มาตีไปก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีเข้ามา เอาจริงซูคุนะเนี่ยก็เอามาแก้ทางตัวเกโทได้นะ เพราะซูคุนะมันเอามาตัดฮิวได้ มาอันนี้ใครก่อน ฝั่งเขาก่อนแหละ โอเค2.3 ล้าน มาฝั่งเราเอาคืนบ้าง อันนี้โกโจนี่อาจารย์โกโจเขาใบไม่โดนอาจารย์โกโจผมนะ โอเคตาย ปั๊บ โอเค มีตายเกิด ยิงคืนเข้าไป1.5 ล้าน อันติปาดเข้าไป สวนเข้าไปตายหนึ่ง โทจิเมียมาตายอีก ก็ถือว่าผมว่าสูสีแล้วกันนะ แต่ว่าเขาเติมหนักกว่าผมเยอะเลยอะ น่าจะเท่าตัวได้นะผมว่า ดูจากตัวละครดูจากอะไรเท่าที่มีแล้วเนี่ยจำนวนตัวละครที่มีแล้วอะจำนวนการอัพดาวจำนวนอะไรพวกเนี้ยเขาน่าจะเติมเยอะกว่าผมประมาณเท่าตัวแหละดูจากสภาพ โห9 ล้านกว่า4 ล้านกว่าอาจารย์โกโจแม่งอัพสุดๆนี่แม่งเถื่อนมากเลยนะเดี๋ยวในอนาคตผมว่าเดี๋ยว ตัว damage หลักน่าจะเป็นอาจารย์โกโจมากกว่านะโกโจธรรมดาก็น่าจะเอาเป็นอาจจะเป็น damage รองหรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอาจารย์โกโจมันค่อนข้างครบกว่านะ speed อะไรพวกนี้เยอะกว่าแล้วก็ มีตายเกิด มีตายเกิดข้อดีคือมีตายเกิดอ่ะรอบนี้ผมชนะนะผมอยู่ทางขวาเขาอยู่ทางซ้าย โอเค สวย เขาใบ้ผมโดนกี่ตัว เหมือนเขาใบ้ผมโดน2นะผมใบ้เขาโดนแค่ตัวเดียวเอง ชนะได้ไงวะ โอเคได้ skill อาจจะชนะเพราะว่าใบไม่โดนโกโจนักเรียนเรานะ เพราะรอบแรกมันใบโดนอะรอบนี้ไม่โดน ตีไปอ๋อแล้วก็อาจารย์โกโจเขาติด taunt ด้วยเมื่อกี้ เลยไม่ได้ ulti นะ นี่ ulti วืดด้วย <laughs> โอเค อ่ะรวมๆแล้วถือว่าอ่ะพอ get แล้วทำไมผมถึงชนะอาจจะเพราะดวงด้วยเลยนะ โอเคตายหนึ่ง ปั๊บโอเคติดอมตะอ่ะ โอ้เราก็ติด taunt ด้วยอ่ะ ulti สวนไปก่อน 1,800,000เอาเรื่องอยู่นะ ปั๊บอ่ะตาย อ่ะปาดตาย ปาดตาย นี่ติดอมตะอยู่โอเคตี stun ไปเมื่อกี้ โกโจเราคืนชีพพอดีโอเคถือว่า พอได้อยู่พอได้อยู่ damage 19 ล้านของเขา20 ล้านนะ เยอะจัด <laughs> ยูตะยังไม่ได้ตีเลยยูตะตายแล้วมาถึง <laughs> โดน damage ไป4 ล้านนะฮิวไป800,000ก็น่าจะสัก5 ล้านกว่า5 ล้าน 4ประมาณนี้โดนไป5 ล้าน 4ไม่ทำอะไรเลยตายละ ไม่ต่างอะไรกับยูตะผมนะยูตะผมตีไปแค่เท่าไหร่เนี่ย1.9 ล้านเองเกโท2 ล้านกว่า ยูตะยังฮิวเยอะกว่าเกโทอีกด้วย โดน damage โอ้โหแล้วดูยูตะผมโดน damage 12 ล้าน <laughs> เยอะจัดเดี๋ยวเราดูให้หมดเลยนะ4แมตช์ มา ปั๊บเข้าให้ ตีเข้าไป รอบเนี้ยเขาใบไม่โดนอาจารย์โกโจผมแต่ว่าอาจารย์โกโจผมเนี่ยใบโดนอาจารย์โกโจเขา เอ๊ะใบโดนไม่ใช่เหรออ๋อเมื่อกี้มันตายเลยใช้ passive โอเค พอ get อยู่ เมื่อกี้สุคุนะตายไปแล้วเหรอตัวอะไรวะ โอเคซัด ulti เข้าไป เฮ้ยรอบนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้อะ เอาจริงผมว่ามันอยู่ที่ว่าอาจารย์โกโจใครเนี่ยใบโดนตัวละครมากกว่านะ ถ้าใบโดนตัวหลักเนี่ยมันก็โอกาสชนะเยอะถ้าใบแล้วไม่โดนตัวหลักเนี่ยมันก็โอกาสแพ้เยอะเหมือนกันนะอันนี้ ต่อให้ speed เยอะกว่าก็จริงนะแต่ถ้าใบไม่ถูกตัวนี้ก็แพ้ได้เหมือนกัน โอเคตีอันนี้ชนะไปเอ้ยไม่ได้ให้ดู damage โอเคช่างมันอ่ะมาอันนี้รอบนี้เราแพ้ รอบนี้เขาอ๋อใบก็ไม่โดนอยู่ดี มาดู damage ดู damage ก็ให้ ติด stun ตายด้วยหนึ่งชีวิตนะอ๋อนี่โดนเบิ้ล อันนี้จะตายเพราะโดนเบิ้ลนะ ปาดเข้าไปก่อน ที่จริงผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องเปลี่ยนเอาเกโทไว้ข้างหน้าแล้วเอายูตะไว้ตรงกลางแทน ไม่แน่ใจว่าจะ work หรือเปล่านะ โห ulti ติดอมตะด้วย โอ้โหเข้าไปโหแล้วเราโดนสวนตายเลย โอเคอาปาดมาอมตะหนึ่งที ยิง ulti สวนเข้าไป อะไม่โดนเหรอเมื่อกี้ทำไม damage มันไม่ขึ้น โอเคปาด โดนพิษตาย โอเคประมาณนี้ เอาจะกดให้ดู damage ซะหน่อยกดไม่ได้โอเคช่างมันประมาณนี้อ่ะเท่ากับว่าก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะชนะได้อยู่ <laughs> ถือว่ามีโอกาสยังชนะได้อยู่แต่ว่าแล้วแต่ดวงแล้วกันเพราะว่าเขามาตีผม4ครั้งก็ถือว่า 50-50 อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็เป็นการสรุปเนื้อหาอัปเดตวันนี้แล้วก็ให้ดู arena นิดหน่อยแล้วกันอ่ะโอเค ก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม